ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้จะมาพูดถึงฤดูกาลก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลคือฝนฟ้าตกจริงไหมนะครับ คือในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีฤดูกาลอยู่นะครับ มีหน้ามีเขาเรียกสปริงนะสปริงก็คือฤดูใบไม้ผลินะครับการที่เราแบบเริ่มต้นไม้เริ่มแตกนะครับ ฤดู summer ฤดูร้อนนะครับแล้วก็มี fall คือใบไม้ร่วงนะครับแล้วก็มี winter นะอย่างคุณเหมียวอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็จะเข้าใจนิดนึงครับมันก็เปรียบเสมือนกับแต่ละช่วงเวลาของชีวิตของเราเองนะครับในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอายุนะครับสถานการณ์ที่เราเจอนะครับภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยมันก็คือเป็นฤดูกาลนะครับ ทีนี้ก็บอกว่ามันมี cycle หรือว่าวงจรของ ทางธรรมชาติอยู่ที่เราถ้าวันนี้เราในฐานะของการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วเราสามารถทำความเข้าใจมันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราสามารถจะคาดการณ์ได้ในอนาคตนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์มันเกิดจากการที่เราเรียนรู้จากอดีตได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้จากนะครับคนอื่นๆด้วยนะครับทีนี้ถ้าวันนี้นะครับเรามองไปข้างหน้าก่อนคนอื่นนะครับแล้วก็นะครับดูหนทาง นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ อย่างที่เราควบคุมไม่ได้อย่างสงครามเนี่ยเกิด ขึ้นมาเนี่ยเราควบคุมไม่ได้โควิดเราควบคุมไม่ได้นะครับ ภาวะเงินเฟ้อพวกนี้เราควบคุมไม่ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่มนุษย์แตกต่างกับสัตว์ทั่วไปก็คือ เรามีสมองที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ที่เดิม นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจนะครับธรรมชาติของฤดูกาล นะครับแล้วก็ จดจำแพทเทิร์นที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนล่วงหน้ากับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตล่วงหน้าก่อนได้และเราจะได้เปรียบนะครับและเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆฤดูกาลนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับทีนี้ ถ้าวันนี้เราเข้าใจฤดูกาลเนี่ยก็คือเราจะเข้าใจอย่างหนึ่งเลยก็คือเราจะเข้าใจเลยว่าโลกเนี่ยมันไปทิศทางไหนนะครับแล้วก็เราจะสามารถนะครับมองได้เลยว่ามันจะไปในทิศทาง ตรงไหนบ้างนะครับคือตอนนี้โลกเป็นยังไงอยู่แล้วก็มันจะไปในทิศทางไหนถ้าเราเข้าใจฤดูกาลที่เกิดขึ้นนะครับอันที่สองเลยก็คือมันจะทำให้เราเข้าใจ ว่าตัวเราเองตอนนี้เราอยู่ตรงไหนณวันนี้ และเราต้องการจะไปที่ไหนในอนาคต นะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคือการที่เราเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับในทุกๆฤดูกาลได้ในชีวิตนะครับเวลาของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ summer คือแบบโอ้แดดออกฟ้าสดใสนะครับมันมีฝนตกมันมีน้ำท่วมจริงไหมมันมีหิมะตกมันมีหนาวเหน็บอันนี้คือ cycle ของชีวิตเราจริงๆแต่ถ้าเราใช้หลักการที่เขาสอนเนี่ยผมว่ามัน ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกฤดูกาลซึ่ง adapt ไปได้ใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเขาบอกว่าให้จำไว้เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้อง ในช่วงเวลาที่ถูกต้องนะครับอย่างง่าย ๆ อย่างตอนนี้นะครับ เรามีตัว ORS Collagen นะครับ ถ้าเราเห็นแล้ว timing เนี่ยมันถูกต้อง แต่สิ่งที่เราต้องทำถูกต้องด้วยก็คืออะไรครับ คือการที่เราสินค้าใหม่คือโอกาสใหม่ ถ้าวันนี้เราเอาสินค้าใหม่ๆ ไปเล่าให้กับคนใหม่ๆฟังนะครับ หรือว่าคนเก่าๆที่ยังไม่เคยรู้จักคอลลาเจนถึงโอกาสทางธุรกิจของคอลลาเจนได้ คือการที่เรานะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่ถูกต้อง นะครับ ถ้าวันนี้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาผิดนะครับ ผลตอบแทนที่ได้มันก็อาจจะไม่ดีเท่าตอนนี้ เพราะฉะนั้น มันเหมือนง่ายมันเหมือนกับวันนี้เรา หว่านเมล็ดอ่ะในฤดูหนาวอ่ะ นะครับ ต้นไม้มันก็ไม่งอกครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ได้คือเอาง่ายถ้าวันนี้เราทำงานหนักในช่วงเวลาที่มันผิดอ่ะบางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับวันนี้เราหว่านเมล็ดอ่ะลงไปในช่วงฤดูหนาวแล้วกันนะครับแต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันมี cycle ของมันเองอยู่ งั้นบางช่วงเนี่ยเอาง่ายอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราจะต้องเร่งนะครับ หมายความว่ามีสินค้าใหม่เข้ามานะครับ เดือนหน้าจะมีตัว Lumi Spa มาอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ qualify trip Melbourne เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้อง ลุยนะครับลุยทำคอลลาเจนใช่ครับทำคอลลาเจนหาลูกค้าใหม่นะครับ หาคนทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ ถ้าวันนี้เราขายสินค้าคอลลาเจนไปนะครับ เดือนหน้ามันมีสินค้าใหม่เข้ามา แล้วก็ต้องขายสินค้าใหม่อีกจริงไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เรา recruit คนที่คอลลาเจนเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีคนมาช่วยเราขายนะครับตัวลูมิสปาเพิ่ม อันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ทีนี้เขาพูดถึง คือถ้าเราเข้าใจเอฟเฟกนะครับหรือผลกระทบของฤดูกาลเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่ถูกต้องได้ และเราจะได้ผลลัพธ์ที่มันอลังการนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าในช่วงเวลาของชีวิตเราเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น ช่วง 4 ฤดูกาลนะครับ ตามทางเมืองนอกนะครับ อันแรกคือสปริงเขาก็เปรียบเทียบเหมือนเราอยู่อายุช่วงนะครับแรกเกิดจนถึง20 ขวบนะครับ ก็คือเราเกิดมาบนโลกนี้ แล้วก็เริ่มต้นที่จะเติบโตงอกงามนะครับ ก็เป็นช่วงที่แบบเราจะต้องหว่านเมล็ดนะครับ ช่วงสปริงเนี่ยนะครับฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็ต้องหว่านเมล็ดนะครับ ทีนี้การที่เราใช้ชีวิตมาในช่วงแรกเกิดจนถึง 20 ขวบเนี่ยก็คือเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากโลกใบนี้ นะครับ ประสบการณ์ต่างๆ โอกาสต่างๆที่เข้ามานะครับ มันก็จะเป็นช่วงที่ทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโต และเราจะเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ครับช่วงฤดูร้อน เขาบอกก็คือช่วงอายุ 21 ถึง 41 ขวบนะครับ ก็เราผ่านการทดสอบ นะครับเราผ่านความท้าทายนะครับแล้วก็เราเอาหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้ในชีวิตเนี่ยนะครับและเราจะเริ่มเจอว่าอะไรที่เราเชื่ออะไรที่เราไม่เชื่อนะครับและก็นะครับพัฒนาความสัมพันธ์นะครับกับคนรอบข้างของตัวเราเองนะครับอันนี้คือช่วง summer ช่วง 21 ถึง 41 นะครับเราจะเริ่มมีเพื่อนนะครับเราผ่านประสบการณ์มาสักพักหนึ่งใครคือคนที่เราจะคบนะครับและเป็นเพื่อนกับเราไปจนตลอดทั้งชีวิตนะครับ อันที่3นะครับก็คือช่วง fall หรือ autumn ก็คือช่วง ใบไม้ร่วงนะครับอายุ 42 ถึง 62 นะครับอันนี้คือแค่เปรียบเทียบนะ ไม่ได้บอกว่าวันนี้เรา 42 ถึง 62 คือเรากำลังร่วงไม่ใช่นะครับแต่ มันเป็นช่วงที่แบบเราเริ่ม mature ครับ mature ทางอารมณ์ทางด้านความคิดนะครับแล้วมันเป็นช่วงที่ prime ของชีวิตเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คือช่วงที่เราจะต้อง นะครับเก็บเกี่ยวนะครับผลลัพธ์ที่เราหว่านเมล็ดเอาไว้นะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างเป็นช่วงเวลา หมายความว่าเราอ่ะกำลัง ช่วงเวลา 42 ถึง 62 คือช่วงที่เรา mature ทางด้านอารมณ์ทางด้านความคิดนะครับเรามีประสบการณ์มีความประสบความสำเร็จเนี่ยมีตังเก็บมีการลงทุนเริ่มเจริญเติบโตงอกงามสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วง winter คือช่วง ฤดูหนาว 63 ถึง 83 นะครับก็อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับก็ ไม่เป็นไรอันนี้ที่ผมเปรียบเทียบที่เขาเปรียบเทียบให้มามันคือช่วงเวลาของชีวิตแต่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะครับหลายหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้สถานะเศรษฐกิจนะครับของคนข้างนอกตอนนี้มันคือช่วงฤดูหนาวช่วงที่เหน็บหนาวเหน็บนะครับโอ้รายได้แบบ ขาดสนนะครับรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับมันก็จะเป็นช่วง winter ของเขาหน้าที่เราก็คือเราก็จะเป็นแสงสว่างครับที่เราจะให้ความร้อนความอบอุ่นกับเขาว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจอีกอันนึงนะครับในช่วงเวลานี้ที่มันยังเป็น summer อยู่ ที่มันยังเป็นฤดูร้อนที่มันยังเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ที่คุณเข้ามาเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ นะครับงั้นจริงๆ cycle ของชีวิตตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของชีวิตของเราหรอก มันไม่ช่วงอายุหรอก แต่มันคือช่วงเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมากกว่านะครับสมมติวันนี้เราเริ่มต้นเข้ามาสมัคร Nu Skin นะครับตัดสินใจเข้ามาทำ มันก็อาจจะเป็นช่วงสปริงของเรานะครับเราเริ่มหว่านเมล็ดในธุรกิจนี้เราเริ่ม recruit คนนะครับเราเริ่มเอาง่ายเพิ่งเกิดในธุรกิจนี้นะครับก็ยังเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้นะครับพอเราเริ่มได้ผลลัพธ์เรามีประสบการณ์มากขึ้นเราเรียนรู้เก็บเกี่ยวนะครับเราจะเริ่มมีประสบการณ์เราเริ่มเจอความท้าทาย ก็จะมาสู่ช่วง summer แล้วนะครับช่วง summer แล้วก็องค์กรเราเริ่มโตนะครับก็จะมาเป็นช่วงของฤดูใบไม้นะครับช่วง fall ช่วง autumn หรือบางครั้งลูกทีมเราอาจจะมีเข้ามาแล้วก็เลิกไปบ้างก็อาจจะเป็นช่วง winter ของเราก็ได้แต่ไม่เป็นไรหน้าที่เราคือหว่านเมล็ดใหม่ครับเห็นไหมครับว่านี่คือ cycle ของมันแต่ทีนี้สิ่งที่เขาบอกว่า นะครับ เขาบอกว่าฤดูกาลเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดประสบการณ์ของเรานะครับ เหตุการณ์ที่เข้ามาไม่ได้เป็นตัวกำหนดประสบการณ์ ของชีวิตเรานะครับบางคนเจอประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ อย่างเช่น สมมุติเราเจอโควิดเมื่อ2ปีที่ผ่านมา หลายๆคนรู้สึกว่าโอ้ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ดีที่สุด นะครับ หลายๆคนรู้สึกว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่แบบอึดอัดที่สุด เห็นไหมครับ เหตุการณ์เดียวกัน แต่สิ่งที่มันจะทำให้ประสบการณ์ของเราแตกต่างกัน ก็คือการที่เรานะครับจะตอบสนองต่อนะครับฤดูกาลเหล่านั้นนั่นแหละนะครับถึงจะเป็นตัวที่กำหนดนะครับ ความสำเร็จของชีวิตเราได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเขาบอก5 key point นะครับ 5 กุญแจสำคัญนะครับที่เราจะสามารถนะครับได้เปรียบในทุกฤดูกาล นะครับ อันนี้เขาเปรียบเทียบไว้เป็นฤดูกาลของเศรษฐกิจแล้วกันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบข่าว ถ้าเรานี้เราฟังข่าวเนี่ยตลาดหุ้นเองเนี่ย นะครับ มันก็จะรู้สึกว่าโอ้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่แบบ เงินเฟ้อนะครับหุ้นก็ไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยโตนะครับ หลายหลายตัวก็ลงทำ new low อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเขาบอก 5 กุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ทุกสถานการณ์ทุกฤดูกาลอันที่หนึ่งเลยก็คือ คุณจะต้องเข้มแข็ง นะครับ get strong and get educated คือคุณจะต้องแข็งแรงอ่ะแข็งแกร่งและนะครับเรียนรู้ครับนะครับเขาบอกว่าความกลัวเนี่ย นะครับคือสิ่งที่มัน ทำให้เราเนี่ยหยุดอยู่กับที่และไม่ทำอะไรมากที่สุด นะครับ และมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความ ไม่แน่ใจไม่แน่นอน แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหยุดอยู่กับที่นะครับไม่เคลื่อนไปข้างหน้านะครับเขาบอกว่าสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยจัดการความกลัวได้มากสุด คือการที่เรานะครับมีความรู้ครับนะครับ ลงทุนศึกษาในหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างเช่น บางคนบอกกลัวการปฏิเสธนะครับ เราก็ให้ความรู้กับตัวเราเองครับ ถ้าวันนี้เราเจอการปฏิเสธเราตอบข้อโต้แย้งยังไง นะครับ เราเข้าใจเขามากขึ้นนะครับ และเราจะนะครับมีข้อมูลของในธุรกิจธุรกิจอะไรบ้าง ที่เราสามารถที่จะตอบให้เขาเห็นภาพของธุรกิจนี้ได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ สิ่งเหล่านี้นี่แหละคือการที่ เรา เตรียมตัวนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะต้อง ใส่ นะครับอาหารสมองนะครับ แล้วก็ตอกย้ำมันอย่างเงี้ยทุกๆวัน นะครับ ถ้าใครได้เห็นที่สิ่งที่ผมส่งไปให้นะครับ ก็คือคำมั่นสัญญาวันก่อนส่งไปนะครับ เป็น Word นะครับ น้องรันก็ตอบมาว่าเนี่ยน้องรันท่องมาหลายปีแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่ ทำยังไงที่เราจะพูดกับตัวเองในทุกๆวันนะครับ ใส่อาหารสมองดีๆนะครับ การอ่านหนังสืออย่างเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ฟังคุณโป้งนะครับ การอ่านหนังสือ การเข้าฟังร่วมประชุมเนี่ยทำไมเราต้องฟังซ้ำๆภาษาอังกฤษเขาเรียก conditioning conditioning ไม่ใช่ครีมนวด นะครับ แต่มันคือ condition ตัวเองคือรักษาสภาพนะครับ วันนี้มันเหมือนกันเราต้องมีระดับของสารต้านอนุมูลอิสระ วันนี้เราจะเจอบริษัทเราเจอรถติด เราเจอ อะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตเนี่ยเราเจอ toxic มากมายในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องนะครับตอกย้ำกับตัวเองทุกวันพี่ลี่บอกท่องมา2ปีแล้วนะครับ สุดยอดมากๆทำไมพี่ลี่ถึงมีพลัง แล้วก็ทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้อาหารสมองกับตัวเองและบอกกับตัวเองทุกๆวัน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือ จะต้องดูแลร่างกายตัวเราเองด้วยนะครับ คือการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มันไม่สามารถที่เราจะแค่ฟีดทางด้านความคิดเราอย่างเดียวเนี่ยเราต้องทำอะไรบางอย่างให้ร่างกายเราแข็งแกร่งมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องร่างกายเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่สามารถแค่คิดให้มันออกจากความกลัวได้ แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือเราจะต้อง shift ตัวเราเอง คือปรับเปลี่ยนนะครับร่างกายเราเอง ปรับเปลี่ยนอารมณ์เราเองนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนจิตใจของเราเอง ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น เราถึงจะออกจากความกลัวนั้นได้นะครับโอ้ผมว่าอันนี้เจ๋งมากๆนะครับมันมีประโยคอันหนึ่งเขาบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด นะครับ ที่เราจะต้องกลัว นะครับ ก็คือความกลัวในตัวมันเอง นะผมอาจจะแปลไม่สละสลวยนะครับพวกสิ่งที่น่ากลัว ที่สุดในชีวิตที่เราต้องกลัวมันก็คือความกลัวนี่ แปลว่าอะไรเราจะต้องกลัวความกลัวครับ ถ้าเรากลัวอะไรเราก็จะหลีกหนีสิ่งเหล่านั้น จริงไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องกลัวความกลัว แปลว่าเราจะได้ไม่มีความกลัวกับชีวิตเราเอง อันนี้คือคำพูดของคุณแฟรงคลิน ดีรูสเวลล์นะครับ ข้อที่2ครับ เราจะต้องมีสภาพคล่องแล้วก็เตรียมตัวครับนะครับพวกในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ มันจะเป็นช่วงที่สามารถที่จะสร้างมหาเศรษฐีได้มากที่สุดนะครับเขาบอกว่ามาตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมัน crash นะในปี 1929 นะครับแต่หลังจากปี 1929 เนี่ยตลาดหุ้นก็ทำ new high มาตลอด นะครับ จนถึงปี 1932 ครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยคือคนที่มีความพร้อมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราจะไม่รอ นะครับ เราจะไม่ต้องรอเนี่ยในสถานการณ์ให้มันดีขึ้นก่อนแล้วเราถึงจะเริ่มที่จะลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เตรียมตัวคือทำงานเก็บเงินนะครับ อดออมนะครับ แล้วก็ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับ เก็บแคชเอาไว้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจนะครับ ที่มันถดถอยนี่แหละคือช่วงที่ดีที่สุดในการที่เราจะลงทุน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้ใครหลายๆคนเนี่ยทำธุรกิจ Nu Skin อย่างหนักในช่วงเวลานี้นะแล้วเราเก็บ cash ครับเพราะธุรกิจนี้คือธุรกิจตัวเบารายจ่ายเราน้อยมากนะครับและเราสามารถที่เริ่มที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นอย่าใช้หมดนะครับตัดเก็บนะครับแล้วก็ลงทุนในทุกๆเดือนในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ยแหละแล้วคุณจะเห็นเลยว่าผ่านไป3ปี5ปีในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันดีขึ้นคนส่วนใหญ่แมงเม่านะครับจะเข้ามาตอนเศรษฐกิจดีแต่ตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนที่มีเงินเนี่ยแหละคือคนที่จะได้ซื้อของถูกครับนะครับข้อที่3ครับ นะครับก็ สะสมนะครับแล้วก็ปกป้องเงินสดของคุณเองนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะต้อง make sure ว่าคุณมีเงินอยู่ในแบงค์นะครับแล้วก็ลงทุนนะครับในสิ่งที่มันปลอดภัยนะครับแล้วก็ หาคนที่มาให้ความรู้เรานะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับข้อ4นะครับ get role model ก็คือหาคนที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เลียนแบบเขานะครับคนเหล่านั้นนี่แหละมีผลลัพธ์ที่เราสามารถที่จะเดินตามได้แล้วทำไมวันนี้นะครับหลายๆคนฟัง ใน OTG เองก็มีการ tee up นะครับพี่หนึ่งพี่จีผมอยากจะบอกว่าผมก็เรียนรู้จากพี่หนึ่งพี่จีมาตั้งแต่ day one นะครับในวันที่ผมนั่งรถเมล์ในวันที่ผมทำธุรกิจนูสกินตั้งแต่วันแรกเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเจริญเติบโตของพี่หนึ่งพี่จีนะครับยังจำได้เลยว่าไปบ้านพี่หนึ่งพี่จีตอนนั้นนะก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ ไปนั่งอยู่กับพี่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในห้องเล็กๆตอนนั้นพี่หนึ่งยังไม่แต่งงานนะครับ ก็นั่งแกก็โชว์เครื่องเสียงให้ดูนะครับก็แกก็ยังขับมิตซูแลนเซอร์นะครับท้ายเบนซ์อยู่โตโยต้าคันนั้นผมก็ยังจำได้นะครับ คันที่บอกแกบอกว่าหนีไฟแนนซ์อยู่เลยนะครับจนทุกวันนี้นะครับพี่หนึ่งพี่จีประสบความสำเร็จ นะครับทางด้านการเงินทางด้านความสุขในทุกด้านของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลียนแบบนะครับเพราะท่านมี track record มีผลลัพธ์ที่เรา สามารถจะเดินตามนะครับ ความสำเร็จของท่านได้เพราะฉะนั้นเราแค่เลียนแบบความคิดนะครับความเชื่อ copy ความเชื่อ copy คำพูด copy ความคิดของท่าน แล้วผมมั่นใจว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ ข้อที่5ครับก็คือลงมือทำนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ฟังคุณโป้งเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากสุดเลยก็คือวันนี้เราอ่านหนังสือแล้วเราออกไปทำนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอ่านหนังสือหรือเราฟังอะไรดีๆเราอาจจะเข้าใจ ใน step หนึ่งแต่พอวันหนึ่งที่เราออกไปทำเราเจอประสบการณ์ที่มากขึ้นนะครับในคำพูดประโยคเดิมนะครับเราอาจจะมีอะไรที่มันเข้าใจมันมากขึ้นหรือหนังสือประโยคเดิมที่เราเคยอ่าน นะครับพอเราเจอประสบการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่มันดีขึ้นได้นะครับนี่แหละครับเพราะฉะนั้นออกไปลงมือทำครับนะครับการลงมือทำคือทำให้เราเนี่ย นะครับไม่มีความกลัว นะครับแล้วมันทำให้เราเกิดผลลัพธ์นะครับออกไปทำแบบนี้นะครับแล้วมัน work เรารู้แล้วว่าอ่ะทำแบบนี้แล้วมัน work ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ work นะครับเปลี่ยนวิธีการพูดครับ ออกไปชวนคนชวนแบบนี้แล้วไม่ work เปลี่ยนวิธีการพูดนะครับทำแบบนี้นะครับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมมั่นใจเลยว่ายังไงคุณก็สามารถสร้างผลลัพธ์ในชีวิตได้นะครับจะมองว่าเราออกไปเจอการปฏิเสธคือความล้มเหลว แต่ผมชอบคำนี้นะภาษาอังกฤษคือ failure นะครับแต่มันมีอีกภาษาเนี่ยภาษาอังกฤษอีกอันหนึ่งคือคำว่า feedback Feedback นะครับ ก็ภาษาไทยแปลว่าอะไรเดียวผลลัพธ์ ผลลัพธ์แล้วกันนะ หรือว่า result แล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่เราลงมือทำเราจะเกิดผลลัพธ์ครับ นะครับ ทุกครั้งที่เราลงมือทำเราจะเกิดผลลัพธ์ ผลลัพธ์คือตอบตกลง หรือตอบปฏิเสธแค่นั้นเอง แต่มันคือผลลัพธ์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไม่ลงมือทำนะครับ มันก็เกิดผลลัพธ์อีก ผลลัพธ์ก็คือศูนย์ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าไปมองว่าผลลัพธ์คือความล้มเหลว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผลลัพธ์ที่เราได้มา มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในชีวิต เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือเปลี่ยนแปลง action ของเราเอง นะเปลี่ยนการลงมือกระทำแล้ว เราจะเห็นผลลัพธ์ที่มันตอบสนองกลับมา แล้วหน้าที่เราก็คือถ้ามันยังไม่ใช่อีกก็ปรับเปลี่ยนใหม่ แต่ว่ามันจะเริ่มเห็นทิศทางครับนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อนี่แหละคือสิ่งที่ใช่ และเราพอเราเข้าใจว่าสิ่งแบบไหนที่มันทำแล้ว work เราทำอย่างนั้นเต็มที่เลยครับ massive action ในช่วงเวลาที่ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เย็นนี้เราจะมี BDM Upgrade กันนะครับ ก็ เราจะมี